ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อุ๊งอิ๊งโดนรับน้องหนักนะครับพรรคส้มแห่จองกฐินจับตาขย่ำพ่อครอบงำก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของรัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามเอ็ดชื่อชื่อว่าคุณแพทองธารชินวัตรนะครับก็เตรียมโดนรับน้องอย่างหนักอย่างแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองนะครับก็ไม่ได้เล่นการเมืองแล้วนะครับหลายๆอย่างที่คุณอุ๊งอิ๊งเองเวลาที่ตอบคำถามเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าจะไม่ได้ค่อยชัดถ้อยชัดคำแล้วก็มีข้อมูลที่ไม่แน่นพอนะครับณวันนี้หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับและก็แม้กระทั่งในพรรคเองนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับถามคุณอุ๊งอิ๊งนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามเบ็ดก็บอกว่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามคุณจุลพันธ์แต่ลูกน้องตัวเองไปหาเสียงซ่อมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับโทษว่าที่อยากแจกดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้เป็นเพราะพรรคประชาชนขวางเป็นเพราะพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยฝางทำให้แจกงบนะครับดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าวันนี้การที่ทำนโยบายของรัฐบาลไม่ได้และโทษคนนั้นคนนี้นะครับอย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ครับพรรคประชาชนยกขบวนจองกฐินอุ๊งอิ๊งชำแหละนโยบายประธานวิปฝ่ายค้านย้ำมาตรฐานไม่ตกนะครับจับตาขยี้ปมทักษิณครอบงำแปดกันยายนสองห้าเจ็ดนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลชัยสสบัญชีรายชื่อและประธานวิปฝ่ายค้านจากพรรคประชาชนเปิดเผยว่าในการอภิปรายคำแถลงนโยบายต่อรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสามกันยายนนี้ เบื้องต้นคิดว่ารัฐบาลควรใช้เวลานะครับควรให้เวลาฝ่ายค้าน สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเช่นตอนอภิปรายนโยบายรัฐบาลเศรษฐาทวีสินซึ่งตอนนั้นมีสสพรรคประชาชนแจ้งความจำนงขออภิปรายนโยบายรัฐบาลประมาณ สามสิบฝ่าคนแล้วนะครับโดยตอนนี้อยู่ในระหว่างการจัดเรียงนะครับหัวข้อว่าแต่ละคนจะมีผู้อภิปรายกี่คนซึ่งจะได้ข้อสรุปในวันที่เก้ากันยายนโดยจะมีนะครับสสของพรรคอภิปรายนโยบายทุกหัวข้อครบหมดทุกเรื่องอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตที่จะมีการเขียนเอาไว้ในนโยบายของรัฐบาลจะมีสสของพรรคอภิปรายอย่างแน่นอนรวมถึงนโยบายการเปิด Entertainment Complex เพื่อขอให้รัฐบาลชี้แจงเมื่อถามว่าจะมีการอภิปรายตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเรื่องการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไม่ให้ถูกนายทักษิณชินวัตรครอบงำหรือไม่ประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้รับการเลือกจากสภา การพิสูจน์ตัวเองจากข้อครหาหรือคำวิจารณ์จากสังคมนายกรัฐมนตรีจะต้องพร้อมรับคำวิจารณ์และต้องพิสูจน์ตัวเองว่าไม่เป็นอย่างที่สังคมตั้งข้อครหาเอาไว้การอภิปรายของพรรคประชาชนยืนยันว่ามาตรฐานของเรายังเหมือนเดิมประชาชนคาดหวังได้การอภิปรายครั้งนี้จะไม่ด้อยไปฝ่าเวทีใหญ่ที่เราเคยทำกันมาตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและการอภิปรายครั้งนี้จะมีการตรวจการบ้านด้วยเพราะครม.ชุดปัจจุบันเทียบกับครม.ชุดของนายเศรษฐาทวีสินไม่ได้มีความอะไรแตกต่างแบบมีนัยยะสำคัญจะมีการตรวจการบ้านว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาได้ทำอะไรสำเร็จไปบ้างสิ่งที่เคยระบุเอาไว้ในคำแถลงของ นโยบายของนายเศรษฐากับนโยบายของนายกแพทองธารยังเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ประชาชนจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะสำเร็จนะครับ บางทีบางเรื่องหนึ่งปีที่ผ่านมาแทบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย แล้วครม.ชุดนี้จะใช้รัฐมนตรีหลายคนที่มาจากชุดเดิม และจะสามารถผลักดันให้สามปีที่เหลือจะสำเร็จได้อย่างไรประธานวิปฝ่ายค้านระบุนี่แหละครับคือข้อมูลที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกนะครับว่า รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลสืบสันดานเพราะอะไรครับเพราะครม.ชุดนี้กับครม.นะครับชุดของอ่า นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินก็หน้าตาคล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันแล้วจะไม่ให้เป็นรัฐบาลสืบสันดานให้ไม่ให้เป็นครม.สืบสันดานไปได้อย่างไรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ